ทีมงาน ทีมงานโรงทานก๋วยเตี๋ยวครับวันนี้ พี่น้อง เดี๋ยวไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกัน ก๋วยเตี๋ยวเรือ เอาเตรียมของมาโรงทาน มาเอาของอยู่ร้านครับ กำลังเกณฑ์คนมา หลายคนอยู่พี่น้อง ทีมงานประมาณ 10 กว่าคน นัวเลยมื้อนี้ เนี่ยครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวโดนงัด โดนงัดแล้ว เอาถังแก๊สไปโยนถิ่มไว้ในป่า
แล้วทำไมไม่ไปถ่ายตอนอยู่ในป่าเมื่อกี้
ฮะ ไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวที่ไปยกมา คือไป มื้อนี้จะไปเฮ็ดโรงทานกับพี่น้อง ไปเฮ็ดโรงทานกันอยู่วัด วัดตาลเดี่ยว แล้วทีนี้เมื่อคืนนี่ร้านโดนงัด ตามถังแก๊สมา โอ้ เอาน้ำซุปขึ้นรถครับ อาจารย์เชียงสีน้ำครับ ยกไหวบ่ลูกพี่ กินข้าวมาไป <laughs> โอเคนะ โอเค
นะ อย่าซิ่งนะ เดี๋ยวน้ำไม่เหลือ
เออ นี่แก๊ส แก๊สยังกลับมาเป็นของเราเหมือนเดิม แก๊ส โจรขโมยเมื่อคืน
นี่เหรอ ถังนี่เหรอ
เนี่ย ถังนี้เราไปเอามาจากป่านู่นน่ะ
เอามาจากไหนอ่ะ
ป่านู่น หลังร้านข้าวมันไก่
ฮะ
หลังร้านข้าวมันไก่
เอ้า ทำไมใครไปเห็น
เขาเอาไปไม่พ้น
เหรอ มันก็เลยซ่อนไว้ก่อน
มันก็เลยทิ้งไว้นั่นเลย
เหรอ ใครไปเห็นน่ะ
ไอ้เจ้าร้านข้าวมันไก่เขามาทันพอดี
เออ เขาเลยมาบอกไง
เขากลัว เขากลัว เขาตกใจ เขาก็เลยหนีไปเลย
เออ
เออ นี่
พี่ปู ไอ้พวกนี้ไปนั่งเคี้ยว
ทีมงานครับ ทีมงาน
ล็อกยังลูก
ทีมงานคุณภาพก๋วยเตี๋ยวเรือวันนี้โรงทานครับ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม
ขอกราบขอบพระคุณท่านแล้ว 9,000 บาท
เอาร่วมด้วยช่วยกันครับ ก้อยมา มาหั่นผักก่อน เร่งมือหน่อย เร่งมือหน่อย
มีหลายอันอยู่นู่นน่ะ
มากินก๋วยเตี๋ยวเรือกันครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือโรงทานพี่น้อง วัดตาลเดี่ยวครับ น้ำยังไม่เดือดครับ เพิ่งจุดแก๊สเมื่อกี้
ทีมงานครับ ทีมงาน ทีมงานกำลังครับ กำลัง
โอ้ อันนี้บอกคนลวกอะ
ครับผม
คนลวก คนลวก
พ่อครัว พ่อครัว
พ่อครัว <laughs> คนลวก เออ ทีมงานกินข้าวกินน้ำกันตรงนี้